สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Pawcast Podcast สำหรับคนรักสัตว์ และสำหรับใครก็ตามที่เคยมีน้องหมาหรือน้องแมว เข้ามาเปลี่ยนชีวิตของเราไปตลอดกาล วันนี้เป็น EP แรกของเรา และอยากจะเริ่มต้นด้วยคำถามง่ายๆคำถามหนึ่งนะคะ น้องหมาและน้องแมว เข้ามาในชีวิตของเราได้ยังไงกันนะ บางคนตั้งใจเลี้ยงเอง บางคนแค่ผ่านมาเจอ บางคนรับมาเพราะสงสาร หรือบางคนเขาเดินเข้ามาในชีวิตของเราเองโดยไม่ทันตั้งตัว จากแค่สัตว์ตัวหนึ่งค่อยๆกลายเป็นใครบางตัวที่เรานึกถึงทุกวัน รู้ไหมคะ ในอดีตหมาและแมวไม่ได้เริ่มต้นจากการเป็นสัตว์เลี้ยง หมาเคยเป็นผู้ช่วยล่าสัตว์ เป็นยามเฝ้าบ้าน เป็นเพื่อนร่วมทางของมนุษย์ และแมวคือผู้คุ้มกันยุ้งฉาง นักล่าหนู ที่ค่อยๆเลือกเข้ามาอยู่ใกล้มนุษย์ด้วยตัวเอง จากความจำเป็นค่อยๆกลายเป็นความคุ้นเคย จากความคุ้นเคยกลายเป็นความผูกพัน จนวันหนึ่งเราไม่ได้คิดว่าเขาอยู่กับเรา แต่รู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต น้องหมาน้องแมวไม่ได้เข้ามาในชีวิตของเราเพราะเราพร้อม แต่เขาเข้ามาในวันที่เราอาจจะเหงา อาจจะเหนื่อย หรืออาจจะต้องการใครสักคนที่ไม่ตัดสินเราเลย เขาไม่สนด้วยซ้ำว่าเราทำงานอะไร ไม่สนว่าเราจะประสบความสำเร็จแค่ไหน ไม่ถามว่าเรามีปัญหาอะไร ขอแค่เราเดินเข้าบ้าน เขาก็ดีใจแล้วค่ะ และบางครั้งแค่นั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับหัวใจของเราค่ะ สำหรับใครหลายคน น้องหมาคือเพื่อนในวันที่ไม่มีใครฟัง ส่วนน้องแมวคือความเงียบสงบในวันที่โลกข้างนอกเสียงดังเกินไป เขาไม่พูดแต่เขาจะอยู่ และการอยู่ของเขามีความหมายมากกว่าคำพูดใดๆ จากคนเลี้ยงกลายเป็นผู้ดูแล และจากเจ้าของเรากลายเป็นครอบครัว เราเริ่มกังวลเรื่องอาหาร สุขภาพ และอารมณ์ และคุณภาพชีวิตของเขา เพราะตั้งแต่ในวันที่เขาเข้ามา ชีวิตเราก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย หลายคนอาจไม่รู้ว่า ตั้งแต่วันที่น้องหมาและน้องแมวเข้ามาในชีวิตของเรา เราเองก็เริ่มเปลี่ยนไปเหมือนกันนะ เราเริ่มตื่นเช้าเพราะเขา กลับบ้านเร็วขึ้นเพราะเขา และบางครั้งก็ยิ้มได้ เพียงเพราะเห็นเขานอนหลับสบายอยู่ข้างๆ จากวันที่เราเป็นแค่คนเลี้ยง ค่อยๆกลายเป็นคนที่เขารอ เขารอเราในทุกเย็น รอด้วยหางที่แกว่งไปมา รอด้วยเสียงเหมียวเบาๆ เหมือนจะบอกว่า แค่เรากลับมาบ้านก็สมบูรณ์แล้ว และการเลี้ยงสัตว์ไม่ใช่แค่เรื่องความน่ารัก แต่คือบทเรียนชีวิตที่ไม่มีในตำรา เราฝึกความอดทน เรียนรู้การให้โดยไม่หวังผล และเข้าใจคำว่า ความรับผิดชอบ ได้ลึกขึ้นกว่าที่เคยคิดค่ะ ทุกคนเคยไหมคะ วันที่เราเหนื่อยมาก แต่พอได้ยินเสียงฝีเท้าเล็กๆเดินมาหา ความเหนื่อยนั้นเหมือนเบาลงครึ่งหนึ่ง บางครั้ง เขาไม่ต้องทำอะไรเลย แค่อยู่ตรงนั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับหัวใจของเรา น้องหมาและน้องแมวไม่เคยถามว่าเราดีแค่ไหน เขารักเราแบบที่เราเป็น และนั่นอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้หลายคนบอกว่า เขาไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยง แต่คือสมาชิกในครอบครัวอย่างแท้จริง ช่วงเกร็ดความรู้ รู้ไหมคะว่าเหตุผลที่เรารู้สึกผูกพันกับน้องหมาและน้องแมว ไม่ใช่แค่เรื่องความน่ารักอย่างเดียว มีงานวิจัยบอกว่า เวลาที่เรามองตาน้องหมา หรือสัมผัสกับสัตว์เลี้ยงที่เรารัก ร่างกายเราจะหลั่งฮอร์โมนที่ชื่อว่าออกซิโทซิน ฮอร์โมนตัวนี้คือฮอร์โมนเดียวกันกับที่ทำให้แม่ผูกพันกับลูก และทำให้เรารู้สึกปลอดภัย อบอุ่น และสบายใจ ไม่แปลกเลยที่แค่เขาอยู่ข้างๆ เราก็รู้สึกดีขึ้นแล้ว ทำไมสัตว์เลี้ยงถึงช่วยลดความเครียดได้นะ นักวิจัยค้นพบว่าการอยู่ใกล้สัตว์เลี้ยงช่วยลดระดับความเครียด และลดอัตราการเต้นของหัวใจได้จริง บางครั้งเราอาจไม่ได้ต้องการคำปลอบใจ แต่ต้องการใครสักตัวที่ไม่ถามอะไร และไม่คาดหวังอะไรจากเราเลย และน้องหมาน้องแมวทำหน้าที่นั้นได้ดีเสมอ ทฤษฎีสี่ขา มีทฤษฎีหนึ่งที่เรียกว่า Human Animal Bond หรือความผูกพันระหว่างมนุษย์กับสัตว์ ทฤษฎีนี้อธิบายว่ามนุษย์ไม่ได้มองสัตว์เลี้ยงเป็นแค่สิ่งมีชีวิต แต่เขาเป็นเพื่อนร่วมโลกที่อยู่กับเราในช่วงเวลาสำคัญที่สุดของชีวิต เขาอยู่ในวันที่เราดีใจและไม่เคยหายไป ในวันที่เราแย่ที่สุด ความผูกพันแบบนี้ไม่ต้องใช้ภาษา แต่ใช้ความรู้สึกทั้งหมดที่เรามีร่วมกัน ถ้าย้อนเวลากลับไปหลายปีก่อน น้องหมาในวันนี้เคยเป็นสัตว์ป่าที่เราเรียกว่าหมาป่า นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าหมาเป็นสัตว์ชนิดแรกที่มนุษย์เลือกจะอยู่ด้วย ในยุคที่มนุษย์ยังล่าสัตว์และต้องใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติ หมาป่าบางตัวเริ่มเข้ามาใกล้ชุมชนมนุษย์เพื่อหาเศษอาหาร และแทนที่มนุษย์จะไล่ เรากลับยอมให้พวกเขาอยู่ใกล้ เพราะหมาป่าช่วยเตือนภัย ช่วยเฝ้ายาม และช่วยล่าสัตว์ จากความร่วมมือค่อยๆกลายเป็นความคุ้นเคย และสุดท้ายกลายเป็นความผูกพัน นั่นคือจุดเริ่มต้นของสิ่งมีชีวิตที่วันนี้เรารู้จักกันในชื่อว่าสุนัข ในส่วนของแมวนั้นมีจุดเริ่มต้นที่แตกต่างกันออกไป แมวไม่ได้ถูกฝึกและไม่ได้ถูกเลือกเหมือนหมา แต่แมวเลือกมนุษย์เอง เมื่อมนุษย์เริ่มทำการเกษตรกรรม มีการเก็บเกี่ยวข้าว เก็บเมล็ดพืช หนูก็เริ่มเพิ่มจำนวน แมวป่าในแถบตะวันออกกลางจึงเข้ามาใกล้ชุมชนมนุษย์ เพราะที่นี่มีอาหารอุดมสมบูรณ์ มนุษย์สังเกตเห็นว่าเมื่อมีแมวอยู่ใกล้ หนูก็หายไป ผลผลิตก็ปลอดภัย เราเลยยอมให้แมวอยู่โดยไม่ต้องฝึก ไม่ต้องบังคับ แมวจึงเป็นสัตว์เลี้ยงที่ยังคงความเป็นตัวของตัวเองจนถึงทุกวันนี้ นักมนุษยวิทยาอธิบายว่า มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องการความสัมพันธ์ เราไม่ได้ต้องการแค่อาหารหรือที่อยู่อาศัย แต่ต้องการการเชื่อมโยงทางอารมณ์ สัตว์เลี้ยงเข้ามาเติมเต็มช่องว่างตรงนี้ มีทฤษฎีหนึ่งบอกว่า สัตว์เลี้ยงทำให้มนุษย์รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า เพราะมีใครบางตัวต้องการพึ่งพาเรา รอเรา และดีใจทุกครั้งที่เราอยู่ ในโลกที่วุ่นวาย สัตว์เลี้ยงคือความสัมพันธ์ที่ไม่ตัดสิน ไม่คาดหวัง และไม่ทิ้งเราไปไหน หมาและแมวตอบสนองความต้องการของมนุษย์ต่างกัน หมาให้ความรู้สึกของการมีเพื่อน มีใครสักคนอยู่เคียงข้างเราเสมอ แมวให้ความรู้สึกของการอยู่ร่วมกันโดยไม่ต้องครอบครองกัน ไม่ว่าแบบไหนทั้งสองอย่างตอบโจทย์หัวใจของมนุษย์ในแบบของตัวเอง และนั่นอาจเป็นเหตุผลที่ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหน หมาและแมวก็ยังอยู่ในชีวิตของเราเสมอ จากหมาป่าในอดีต จากแมวป่าที่เดินเข้าหามนุษย์ จนถึงวันนี้ที่พวกเขานอนอยู่บนโซฟา หรือรอเราอยู่หน้าประตู เรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์ แต่คือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ยังดำเนินต่อ และในพอดแคสต์ตอนนี้ เราจะพาคุณค่อยๆทำความเข้าใจว่าน้องหมา น้องแมว เข้ามาเปลี่ยนชีวิตเราได้อย่างไรบ้าง ถึงคุณผู้ฟังที่ได้ฟังมาจนถึงตอนนี้ วันนี้อยากจะชวนทุกคนย้อนกลับไปนึกถึงครั้งแรก ครั้งแรกที่บ้านเราไม่ได้มีแค่คน แต่มีเสียงเห่า เสียงร้องเรียกเหมียวเหมียว และหัวใจดวงเล็กๆ ที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาล สำหรับหลายคน การเลี้ยงหมาหรือเลี้ยงแมวครั้งแรกไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่คิด ตอนแรกเราคิดแค่ว่าอยากมีเพื่อน อยากมีใครสักคนรออยู่ที่บ้าน แต่พอเอาเข้าจริง สิ่งที่ได้กลับมามันมากกว่านั้นเยอะเลย จำได้ว่าวันแรกที่พาหมามาอยู่ที่บ้าน มันทั้งตื่นเต้น ทั้งงง ทั้งกลัว ไม่รู้จะวางชามน้ำไว้ที่ไหน ไม่รู้ว่ามันจะเห่าเพราะหิว หรือเห่าเพราะคิดถึงแม่ของมัน กลางคืนก็แอบลุกมาดูอยู่หลายรอบ กลัวมันจะหนาว กลัวมันเหงา ทั้งที่จริงๆ คนที่นอนไม่หลับก็คือเราเอง ส่วนแมว ใครว่าแมวไม่สนใจเจ้าของ วันแรกที่แมวเข้าบ้าน มันซ่อนตัวเงียบๆ ไม่ยอมออกมา ไม่ยอมกิน เรานั่งรอเงียบๆ เหมือนกำลังขอความไว้ใจ จนวันหนึ่ง มันเดินมาคลอที่ขาเราเบาๆ แค่นั้นแหละ ใจละลายเลย การเลี้ยงครั้งแรกสอนเราหลายอย่าง สอนให้เรารับผิดชอบ สอนให้เรารู้จักอดทน และสอนให้เรารักใครสักคนโดยไม่หวังอะไรตอบแทน หมาไม่ได้ต้องการของแพง และแมวไม่ได้ต้องการบ้านหลังใหญ่ สิ่งที่เขาต้องการจริงๆ คือเวลาและความใส่ใจ และการได้เป็นครอบครัว จากวันที่เราไม่รู้อะไรเลย วันนี้เรากลายเป็นคนที่ตื่นเช้าเพราะเสียงเห่า กลับบ้านเร็วเพราะมีใครรอ และยิ้มได้ง่ายๆ แค่เห็นเขาหลับอยู่ข้างๆ นี่แหละค่ะ เรื่องเล็กๆของการเลี้ยงหมาและแมวครั้งแรกที่อาจไม่สมบูรณ์แบบนัก แต่เต็มไปด้วยความทรงจำและความรักที่ไม่เคยคิดว่าจะมีได้ขนาดนี้จากใคร เคยสังเกตไหมคะ ว่าสิ่งแรกๆที่เราทำหลังจากการตัดสินใจรับน้องหมาหรือน้องแมวเข้ามาเลี้ยง ไม่ใช่การซื้อของเล่น ไม่ใช่การเลือกอาหาร แต่คือการตั้งชื่อให้เขา ชื่อไม่ใช่แค่คำเรียก แต่มันคือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ ทันทีที่เราตั้งชื่อให้ เขาก็ไม่ใช่แค่หมาหรือแมว แต่กลายเป็นใครบางตัวที่มีตัวตนในชีวิตของเรา หลายคนเลือกตั้งชื่อตามหน้าตา ตามนิสัย หรือแม้แต่ตามอาหารที่เราชอบ บางชื่อก็ฟังดูตลกดี และบางชื่อก็ฟังดูอบอุ่น บางชื่อก็มีเรื่องราวซ่อนอยู่ และที่น่าสนใจคือ สัตว์เลี้ยงสามารถจดจำชื่อของตัวเองได้จริง งานวิจัยพบว่าหมาและน้องแมว สามารถแยกแยะเสียงเรียกชื่อออกจากคำอื่นๆได้ โดยเฉพาะชื่อที่ถูกเรียกซ้ำๆ ด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน ชื่อจึงไม่ใช่แค่เสียง แต่เป็นอารมณ์และความรู้สึก และเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังพูดกับฉันอยู่นะ ในทางจิตวิทยา การตั้งชื่อให้สัตว์เลี้ยง สะท้อนถึงการยอมรับเขาในฐานะสมาชิกของครอบครัว เมื่อเรามีชื่อเรียก เราจะดูแลมากขึ้น ใส่ใจมากขึ้น และผูกพันมากยิ่งขึ้น โดยที่เราไม่รู้ตัว บางคนบอกว่าชื่อที่เราเรียกบ่อยที่สุด คือชื่อที่พูดออกมาด้วยรอยยิ้ม และอาจเป็นเหตุผลนี้ ไม่ว่าโลกจะวุ่นวายแค่ไหน แค่เราเรียกชื่อเขาเบาๆ หัวใจก็อบอุ่นขึ้นได้เสมอ เพราะชื่อคือของขวัญชิ้นแรกที่เรามอบให้เขา ตั้งแต่วันที่เขาเข้ามาในชีวิตของเรา เราอยากจะถามนะคะ ว่าคุณผู้ฟังทางบ้านตั้งชื่อให้น้องหมาน้องแมวว่าอะไรกันบ้างคะ โดยส่วนตัวแล้ว ทางบ้านนี้มีให้หลากหลายชื่อเลยล่ะค่ะ อย่างสุนัขที่เลี้ยงไว้ตั้งแต่สมัยประถม ก็ชื่อหมูหวาน ชื่อนี้ได้มาเพราะแมวของดาราและศิลปินที่ชอบเลยค่ะ ทุกคนตั้งชื่อพวกเขาว่าอะไรกันบ้างคะ ลองคอมเมนต์บอกกันได้เลย ใน EP ต่อๆไปเราจะคุยกันตั้งแต่นิสัย พฤติกรรม การดูแลสุขภาพ รวมถึงเรื่องอาหาร ไปจนถึงเรื่องเล็กๆ ที่คนเลี้ยงสัตว์อาจมองข้าม เพราะความรักอย่างเดียวอาจไม่พอ ถ้าไม่มีความเข้าใจ ก่อนจบ EP แรกนี้ อยากชวนทุกคนลองถามตัวเองเบาๆนะคะ ถ้าวันนี้บ้านหลังนี้ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีเสียงเห่า หรือเสียงเรียกเหมียว ชีวิตเราจะสงบลงแค่ไหน แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องราวดีๆ ของน้องหมาและน้องแมว สวัสดีค่ะ